สวัสดีค่ะ SP Family พรพรคลิปนี้มากับเมนูอาหารง่ายๆ จากการซื้อโดยลูกชายค่ะ วัยรุ่นซื้อกับข้าว ก็จะได้มาเป็นถุงๆแบบนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวมาเปิดถุงกับข้าวกันนะคะ ถุงแรกอันนี้ก็จะเป็น ยำเส้นมาม่ากับซีฟู้ด ก็เป็นยำรวมมิตรค่ะ แต่เป็นเส้นมาม่า ถุงต่อมาก็จะเป็น รวมของทอด นี่ค่ะ ของทอดรวมๆกัน มีเกี๊ยวห่อไข่ เป็นไข่นกกระทานะคะ ห่อเกี๊ยว ลูกชิ้นปลา เต้าหู้ค่ะ นี่มาอย่างละ2ไม้ อยู่กัน2คน อันนี้วัยรุ่นชอบเป็นปูอัด แล้วก็จะมีฮอทดอก1ไม้ อันนี้ก็จะเป็นนักเก็ตไก่ค่ะ2ไม้เหมือนกัน นี่จัดจานให้สวยงามนิดนึง ที่มากู้เอานี่มีอีกหนึ่งอย่างก็คือเป็นชีสบอลมาพร้อมน้ำจิ้มค่ะ แล้วก็มีซอสมาให้ด้วย อีกหนึ่งถุง อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวบางทราย เกี๊ยวไส้แน่นๆ ก็จะมาเป็นชุดเป็นกล่อง แล้วก็จะมีส้อมมาให้ด้วย สะดวกกินเลยค่ะ ใครมาเที่ยวชลบุรีซื้อติดไม้ติดมือกินได้เลยค่ะ ก็จะมีน้ำซอส มีกระเทียมเจียว แล้วก็มีต้นหอมซอยแบบนี้ค่ะ สดๆเลย นี่เกี๊ยวบางทราย ก็จะเป็นตัวแทนขายแล้วแต่จุดนะคะ อันนี้ก็ซื้อตรงบางทราย เปิดมาก็จะเจอแบบนี้ค่ะ เป็นเกี๊ยว ชิ้นใหญ่ๆ ไส้แน่นๆ หนึ่งกล่องก็จะมี9ชิ้นค่ะ นี่กล่องนี้ก็คือ100บาทค่ะ ตักใส่จานนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าไส้แน่นๆเป็นยังไงค่ะ โอ้ หลุดมือ <laughs> นี่ก็ประมาณนี้ค่ะ 1 กล่องมี 9 ชิ้น สามารถกินเป็นของว่างหรือว่าจะกินเป็นกับข้าวก็ได้ค่ะ นี่มาดูไส้ของเกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวบางทราย นี่ค่ะ อันนี้เป็นหมูกุ้งนะคะ เขามีไส้ให้เลือกด้วยค่ะ แล้วสามารถสั่ง Delivery ก็ได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ส่วนไหนของประเทศไทยก็สามารถ แอดไลน์ไปสั่งได้เลยนี่ค่ะ มีหมูมีกุ้ง เวลาเราจะกินเราจะทานก็นี่ค่ะ เอาน้ำซอสราดลงไปฉ่ำๆอย่างนี้เลยค่ะ ตามด้วยอีก2อย่างก็จะมีหอมซอยนะคะ แล้วก็จัดการโรยลงไปเลยค่ะ ตามด้วยกระเทียมเจียวหอมๆ มาแบบแยกถุงมาเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย นี่วัยรุ่นเอาถ้วยมาใส่น้ำจิ้มลูกชิ้น นี่ค่ะ ก็เอาน้ำจิ้มใส่ลงไปในถ้วย นี่มาดูว่าในชามมาม่ารวมมิตรยำ ก็จะมีเยอะแยะเลยค่ะ มีกุ้ง มีหมึก มีแมงกะพรุน มีฮอทดอก มีหมูยอ มีผัก ก็ประมาณนี้นะคะ กับมื้อเย็นง่ายๆ 2 คนลูกชาย ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ